กระทรวงการต่างประเทศโดยกรมสารนิเทศ ร่วมกับกองทุนภูรีพัฒน์เปิดบ้านต้อนรับน้องๆจำนวน สามสิบสาม คน เข้าร่วมกิจกรรม เรียนรู้โลกผ่านเอเปคเปิดโลกของเด็กให้กว้างไกล โดยมีพี่ๆจากกรมสารนิเทศให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมพาน้องๆเยี่ยมชมโถงวิเทศสโมสรที่ใช้ในการจัดกิจกรรมสำคัญ และต้อนรับผู้แทนระดับสูงจากนานาประเทศ โถงธงนานาชาติ บันได เอส ดี จี โดยมีนายณัฐภาณุ นพคุณ รองอธิบดีกรมสารนิเทศ และรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวต้อนรับค่ะ
รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับที่น้องๆที่ทางกองทุนภูริพัฒน์ได้แนะนำมา สามสิบ กว่าคนนะครับ วันนี้ก็มาสนุกสนานมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอเปคนะฮะที่กระทรวงการต่างประเทศ คือมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนักที่จะดึงดูดความสนใจของน้องๆนะฮะระดับประถมหรือว่ามัธยมต้นเนี่ยในเรื่องที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนหรือเรื่องที่เป็นระดับชาตินะฮะแต่ว่าถ้าเขาได้มีภาพหรือว่าความประทับใจตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่สนุกนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่เป็นมีมีสีสันนะฮะเราก็เริ่มจากการให้เขาวาดโลโก้เอเปคเนี่ยซึ่งเขาก็อาจจะเริ่มคิดดูเริ่มดูว่าเอเปคที่มีความสำคัญยังไง
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้พี่ๆได้ฉายคลิปเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเอเปคพร้อมทั้งเล่นเกมตอบคำถามไปกับบัวแก้วกุญชร พี่ช้างใจดีขวัญใจน้องๆ และเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไฮไลท์ของงานในวันนี้คือกิจกรรมการวาดภาพโลโก้ เอเปค สองพันยี่สิบสอง Thailand ที่น้องๆจากกองทุนภูรีพัฒน์เตรียมพร้อมแต่งเติมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการกันมาอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยในรูปนี้ก็จะมีโลโก้เอเปกอยู่ตรงกลางโลกนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจอยู่รอบๆ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ก็เลยจะมีชื่อประเทศไทยอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เลยวาดรูปโลกออกมา ส่วนด้านนอกนะครับ ที่เป็นกาแล็กซี่นะครับ ทั้งสี่ตัวอักษรรวมกันเป็นเอเปกได้พอดีนะครับ
การร่วมมือกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเอเปกก็คือถ้าเป็นโลกก็คือการร่วมมือกันของแต่ละประเทศที่เข้าร่วมในเอเปกและมือก็คือคนที่กำลังช่วยร่วมมือกันค่ะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เอเปกค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นการร่วมมือของเอเปกค่ะ
ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของเอเปกส่วนช้างที่กอดโลโก้อยู่ครับ จะหมายความว่าไทยเป็นเจ้าภาพเอเปกปีนี้ คือช้างที่ผมวาดอะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสัตว์ตัวแทนของไทย
กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะช่วยให้น้องๆได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมจินตนาการและการเรียนรู้ด้านศิลปะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมของวันนี้นะครับก็เป็นการวาดภาพโลโก้เอเปคนะครับซึ่งก็มี สาม สีและ สาม สีก็มีความหมายนะครับน้องๆที่มาวาดโลโก้เอเปคก็อาจจะวาดอะไรเสริมเข้าไปในภาพนะครับก็คือเป็นจินตนาการของตัวเองด้วยดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการสร้างความคุ้นเคยเกี่ยวกับเอเปคให้กับน้องๆตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปก็คือเป็นจุดเล็กๆนะฮะพอเขากลับบ้านไปเขาก็จำได้ว่าเอเปคเนี่ยคืออะไรก็นึกได้ว่าเอเปคเนี่ยก็จะมีความสำคัญต่อต่อไปในอนาคตต่อไปเขาอาจจะมีบทบาทแล้วก็อาจจะทำธุรกิจอาจจะเดินทางเป็นนักธุรกิจในเขตเศรษฐกิจเอเปคก็ได้ก็เริ่มต้นจากความคุ้นเคยแล้วก็ด้วยความกิจกรรมที่สนุกสนานในวันนี้เป็นจุดเล็กๆนะครับ
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเอเปคด้วยกันนะคะ